ภโมโทสัน ฮะ ก็เต็มไปด้วยโทสะเต็มไปด้วยราคะเป็นลงไปเต็มไปด้วยความโลภ ถ้าไม่มีศีลมีธรรมครองใจแล้ว ฮะ มันมีทั้งปืนแบบอัตโนมัติเลยนะมนุษย์เนี่ยมันสร้างมา ฮะ สร้างยาพิษขึ้นมาเห็นไหมยาฆ่าแมลงยาฆ่าสัตว์ต่างๆสร้างกับดัก ฮะ ไม่ใช่มนุษย์หรือสร้าง ฮะ มีมีเทวดาสร้างที่ไหนอะ ฮะ มนุษย์นี่สร้างแม้กระทั่งเทวดานะจะบอกให้ <laughs> ฮะ สร้างพญานาคสร้างเวสสุวรรณ สร้างทุกอย่างเลยมนุษย์ ฮะ ก็มนุษย์นี่แหละสร้าง สร้างมลภะมลภาวะมลพิษ ฮะ ก็มนุษย์นี่แหละสร้าง ฮะ